จากเรื่องราวข่าวเด่นของจังหวัดอุบลราชธานีเราครับเราไปต่อถึงเรื่องราวของประเด็นร้อน ประเด็นร้อนในวันนี้ เอ่อเป็นประเด็นที่ร้อนจริงๆครับ ในสภา แล้วก็เป็นเรื่องที่สื่อนำเสนอแล้วตอนนี้ก็มีการคล้ายๆเป็นการแถลงข่าวที่มาที่ไปว่าเป็นอย่างไรนะครับเป็นเรื่องราวของสส มีการอภิปรายเรื่องราวของงบประมาณและก็มีการพาดพิงหากัน และก็คนที่ถูกพาดพิงก็ลุกขึ้นมาโต้แย้ง นะฮะเพราะว่าไม่พอใจในขณะเดียวกันประธานเองก็พยายามที่จะ กำกับดูแล เหตุการณ์ให้เกิดขึ้นนะครับที่เกิดขึ้นพยายามที่จะระงับแต่ปรากฏว่ามีการแสดงกริยาที่สื่อนะครับใช้คำว่าเดินไปตบหน้ากลางสภาครับแต่ว่าภาพในจอไม่ปรากฏนะครับแต่ว่ามีปรากฏในข่าวคือพูดง่ายๆว่าที่ผมเช็คดูจากทีวีแล้วนะครับคือไม่ปรากฏในจอของทีวีระหว่างการถ่ายทอดสดแต่ว่าไปปรากฏอยู่ใน อยู่ในเนื้อหาของข่าว ฉากที่ว่ามีการตบกันนั้นคือเราหาไม่เจอครับแต่ว่าตัวเสียงนี้พอรู้อยู่นะฮะว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูนะฮะเป็นตัวอย่างที่ แหมพูดตามตรงนะคือกริยาอย่างนี้ ถามว่าในในสภาต่างประเทศมีไหมก็มีเหมือนกันครับ ต่อยกันนะครับเตะกันตบกันนะครับทำร้ายร่างกายกันนะครับในสภานี้มีเหมือนกันแม้แต่ในยุโรปในอเมริกาเองก็เกิดขึ้นเหมือนกันหรืออย่างเช่นทางด้านเกาหลีใต้แบบนี้ครับแม้แต่ในญี่ปุ่นก็เคยเกิดครับ ที่เมืองไทยเรานี่ก็มีเพียงแค่เคยต่อยท้องกันในการประชุมสวนะครับ โดยผมหยิบมาจากทางด้านหนังสือพิมพ์ Daily News นะครับบอกว่าเมื่อวันที่สองมิถุนายนที่ผ่านมานะที่รัฐสภาครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ครั้งที่สี่สมัยสามัญประจำปีครั้งที่หนึ่งเป็นพิเศษเพื่อพิจารณาร่างพรบงบประมาณรายจ่ายประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับวงเงินนะครับทั้งสิ้น ตัวเลขนี้มันคือมัน คือตัวเลขมันสูงมากจนกระทั่งบอกไม่ถูกครับเอาเป็นว่าตัวเลขนี้ครับคือ สามล้าน หนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทครับ นะฮะ สามล้านหนึ่งแสนแปดหมื่นห้าพัน ล้านบาทนี่คืองบประมาณปีหกหกครับซึ่งถือว่าสูงมากนะครับ โดยที่ทางด้านครม.ที่มีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นนายกเป็นผู้เสนอครับ วาระแรกอยู่ในชั้นของการรับหลักการต่อนะครับเป็นวันที่สามบรรยากาศบรรยากาศของการประชุมตั้งแต่ช่วงบ่ายจนถึงช่วงค่ำการอภิปรายก็เป็นไปอย่างราบรื่นครับจนกระทั่งราวๆเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสิบห้านาทีทุกอย่างราบรื่นมาโดยตลอดคนก็เริ่มหาวอดๆแล้วครับผมนะฮะก็ปรากฏว่า เริ่มมีบรรยากาศที่ตื่นตาตื่นใจขึ้นครับหรือว่าอาจจะมีเจตนาทำให้คนตื่นตัวตื่นเขาเรียกว่าตื่นตัวในสภาก็ไม่รู้นะครับ ภายหลังจากที่นายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยได้อภิปรายแล้วเสร็จครับ ก็ควรจะจบลงแค่นั้นเพราะว่าเนื้อหาการที่คุณชาดาที่ อภิปรายก็ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไรที่รุนแรง แต่ หลังจากที่อภิปรายหลายเสร็จนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณครับสสสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนาได้ใช้สิทธิ์ลุกขึ้นมาประท้วงนายสุชาติตันเจริญรองประธานสภาซึ่งทำหน้าที่เป็นประธานในการประชุมครับโดยทางด้านนายนายณัฐวุฒิกล่าวว่าประธานกำลังผิดข้อบังคับการประชุมข้อที่หกสิบเจ็ดนะครับเพราะว่าการอภิปรายต้องสลับกันและก็ผู้อภิปรายสักครู่นายชาคือไม่เอ่ยชื่อนะครับ ผู้อภิปรายเมื่อสักครู่ก็คือนายชาดาไทยเศรษฐ์ครับไม่มีชื่อมาก่อนท่านไม่ชอบประชาชนชั้นสองแต่ท่านมาแซงคิวอย่างนี้ท่านเป็นประชาชนชั้นหนึ่งหรือนะครับนี่ก็เป็นลีลานะฮะเป็นลีลาของทางด้านสสต้องมีการเหน็บกันเล็กน้อยครับ ท่านประธานถ้าไม่เคารพข้อบังคับและก็ไม่เคารพกติกามันก็จะยุ่นวายในสภาแห่งนี้ ท่านประธานในฐานะที่กำกับดูแลข้อบังคับท่านต้องสลับให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายนี่เป็นคำอภิปราย ประท้วงท่านประธานสภาครับ ก็เลยทำให้นายชาดานะครับลุกขึ้นขอชี้แจง แต่ว่านายสุชาติระบุว่านายณัฐวุฒิประท้วงตน จากนั้นนายสุชาติได้ชี้แจงนายณัฐวุฒิว่าท่านต้องดูข้อบังคับข้อที่หกสิบแปดเพราะ มีการสลับข้างอยู่แล้วข้างละสองท่านและก็เป็นอำนาจของประธานอยู่แล้วไม่ได้ให้ข้างเดียวตลอดส่วนชื่อนายชาดา นาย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 ณัฐวุฒินะครับสามารถขึ้นมาดูที่บัลลังก์ได้ว่ามีชื่อปรากฏอยู่ในรายชื่อของประธานครับว่าคนนี้อยู่ในรายชื่อของประธานยืนยันว่าเรียกตามรายชื่อครับ ในขณะที่นายณัฐวุฒิบอกว่าตนเองก็มีรายชื่ออยู่ในลิสต์เหมือนกันรู้ว่าเป็นใคร ทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลแล้วอยู่ๆนะครับชื่อนี้ก็โผล่ขึ้นมานะครับคนที่รอคิวเขาจะนึกอย่างไร ตนเข้าใจว่าประธานอาจจะไม่ทราบแต่ประธานต้องเตือนอย่าให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นในสภาแห่งนี้ทำให้นายชาดานะครับ พูดสวนขึ้นมาทันทีว่าตนไม่เกี่ยวอะไร นายณัฐวุฒินายณัฐวุฒิมาต่อว่าตนในการอภิปรายท่านมีปัญหาอะไรครับจากนั้นนายสุชาติ ได้เตือนนายชาดาและก็นายณัฐวุฒิให้นั่งลงแต่ปรากฏว่า ทั้งสองคนก็ยังคงยืนเถียงกันอยู่ครับแล้วประธานเองก็มีการปิดไมค์ครับเพื่อไม่ให้เสียงนี้ออกอากาศ ทีนี้พอบอกให้นั่งลงก็ปรากฏว่าสองคนนี้ยังคงยืนเผชิญหน้ากันอยู่ครับ สุดท้ายครับทางด้านประธานก็คือนายสุชาติตันเจริญครับก็เลยนะครับ พูดเสียงเข้มครับนะฮะพูดเสียงเข้มก็คือถ้าเผื่อท่านไม่นั่งลงผมจะยืนขึ้นครับ นะนี่คือคำพูดของทางด้านประธานนะฮะบอกว่าถ้าเผื่อท่านไม่นั่งเราจะยืนครับก็เลยสุดท้ายก็คือสองคนนี้ก็เลยนั่งลงครับนะฮะ โดยทางด้านนายสุชาติได้แจ้งกับนายสุณัฐวุฒิขอเคลียร์อีกครั้งหนึ่งว่าตนทำหน้าที่พร้อมกับรายชื่อผู้อภิปรายเพราะฉะนั้นตนทำหน้าที่ตามข้อบังคับของพรรคอยู่แล้วดังนั้นไม่เป็นอะไรท่านติงมาก็ดีเรามีอะไรค่อยๆคุยกันนะครับแก้ไขกันจากนั้นนายสุชาติได้แก้สถานการณ์โดยการพยายามนำเข้าสู่วาระของการพิจารณาโดยให้นายจารึกศรีอ่อนสส จันทบุรีพรรคพลังท้องถิ่นไทยดำเนินการอภิปรายต่อซึ่งระหว่างนั้นครับนายชาดาพร้อมกลุ่มสสพรรคภูมิใจไทยจำนวนมากได้เดินจากหน้าห้องประชุมไปหลังห้องประชุมเพื่อเดินไปคุยและก็เคลียร์กับนายณัฐวุฒิทำให้สสคนอื่นที่ในห้องประชุมตกใจว่า what happened เกิดอะไรขึ้นเหมือนกันครับ จากนั้นครับ ตามการรายงานข่าวของทางด้าน หนังสือพิมพ์ Daily News นะครับจากนั้น นายชาดาครับไทยเศรษฐ์สสจังหวัดอุทัยธานีครับพรรคภูมิใจไทย ได้ตบหน้าครับ ได้ตบหน้านายณัฐวุฒิท่ามกลางความตกตะลึงของสสที่อยู่ในเหตุการณ์ ในขณะที่นายณัฐวุฒิเองก็เอามือป้องไว้ครับแล้วก็หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาให้นายชาดาดูว่าไม่มีชื่ออยู่ในลำดับที่จะอภิปรายครับ แต่ว่านายชาดาจึงแย่งโทรศัพท์ครับมือถือออกจากมือของนายณัฐวุฒิแล้วก็โยนทิ้งครับก่อนที่นายประภัสโพธิสุทนซึ่งก็เป็นสส สุพรรณบุรีนะครับซึ่งก็เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ของพรรคชาติไทยพัฒนานะครับได้เข้ามาห้ามปรามและก็นำตัวนายชาดานะครับ ออกจากห้องประชุมสภาไปทันทีครับ ทีนี้ผู้สื่อข่าวรายงานต่อรายงานต่อมาว่าพอเวลาประมาณ สี่ทุ่มสิบเก้านาทีนายณัฐวุฒิได้คิวได้คิวขึ้นอภิปรายร่างพรบงบประมาณโดยนายณัฐวุฒิกล่าวต่อที่ประชุมว่าก่อนที่จะมีการอภิปรายตนขออนุญาตยกคำพระขึ้นมาสักหน่อยหนึ่ง อภัยทานัง อมิตทานังชิชินาติการให้อภัยเป็นคุณประโยชน์แก่ผู้ให้เป็นอย่างยิ่งแม่ นี่ก็เป็นลีลาของสสนะฮะก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ทีนี้ผมเองก็มีโอกาสได้ไปฟังคลิปของการโต้กันนะฮะทีนี้ผมจะเปิดคลิปแต่ว่าควรที่ดูการถ่ายทอดสดจากทางด้าน จากการถ่ายเอ่อจาก Facebook Live นะฮะอาจจะไม่ได้ยินเสียงนี้ครับแต่ว่าผู้ที่ ดูจากคลิปวิดีโอนะฮะ YouTube นะครับจะได้ยินเสียงนี้เดี๋ยวเราจะไปฟังบรรยากาศนี้นะครับแล้วก็เนื้อหาก็เหมือนกับ
ไทยเศรษฐ์ครับพรรคภูมิใจไทยครับผม
ท่านต่อไปครับท่านจารึก
ท่านท่านประธานครับผมณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณครับ ขออนุญาตประท้วงท่านประธานครับ
ครับ
ท่านประธานกำลังทำผิดข้อบังคับนะ ข้อบังคับที่หกสิบเจ็ดเนี่ย การอภิปรายเนี่ยเขาให้สลับกัน ประการที่หนึ่งนะครับ ประการที่สอง
ครับ อันนี้เป็นเรื่องที่ทางด้านคุณณัฐวุฒินะครับ
ผู้อภิปรายเมื่อสักครู่นี้ ไม่มีชื่อมาก่อนเลยนะ
กำลังชี้แจงว่าคุณชาดาไทยเศรษฐ์อภิปรายโดยไม่มีชื่อ
ท่านไม่ชอบประชาชนชั้นสอง แต่ท่านมาแซงคิวอย่างเงี้ยท่านเป็นประชาชนชั้นหนึ่งเลย ท่านประธานถ้าไม่เคารพ ข้อบังคับไม่เคารพกติกากันเนี่ยมันจะวุ่นวายนะในสภาแห่งนี้ ท่านประธานในฐานะที่กำกับดูแลข้อบังคับนะท่านต้องสลับให้ความเป็นธรรมต่อทั้งสองฝ่ายนะครับท่านประธานที่เคารพขอบพระคุณครับ
ครับ
ท่านประธานครับขออนุญาตครับผมผมต้องขอชี้แจงผมเนี่ย
ท่านณัฐวุฒิครับ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรเขาเขาประท้วงประธานท่านชาดา เขาประท้วงประธานไม่เป็นไรครับเดี๋ยวก่อน เอ่อท่านณัฐวุฒิครับ ท่านลองดูข้อหกสิบแปด
ครับ
นะครับ แล้วผมก็สลับอยู่แล้วคือสลับข้างละสองสองท่าน เป็นอำนาจประธานอยู่แล้วนะครับคือไม่ได้ให้ข้างเดียวตลอด ส่วนชื่อท่านชาดาเนี่ยท่านมาดูบนบัลลังก์ผมมีชื่ออยู่ นะครับเพราะฉะนั้นผมเรียกตามรายชื่ออยู่แล้ว
ด้วยความเคารพท่านประธานนะ ผมมีรายชื่อคนที่เข้าลิสต์อยู่นะ ลำดับนี้เป็นใครลำดับนี้เป็นใครฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล แล้วดูดีๆแต่ท่านต้องเตือนครับอย่าให้มีเหตุการณ์อย่างนี้เกิดขึ้นอีกครับในสภาแห่งนี้ครับขอบพระคุณครับ
ครับท่านประธานครับผมขออนุญาตว่าผมไปเกี่ยวอะไรกับท่านท่านมาว่าในเรื่องผมอภิปรายท่านมีปัญหาอะไร
ไม่ ไม่เป็นไรท่านชาดาไม่เป็นไรครับประท้วงประธานอยู่
ครับ
ครับ
ครับปรากฏว่าทางด้านประธานปิดไมค์นะครับ
ท่านชาดาไม่เป็นไรนั่งลงนั่งลงชาดานั่ง
แต่ว่าสองคนไม่ยอมนั่งลงครับ บอกให้นั่งลงแต่ว่าไม่ยอมนั่งลง
ครับ
ผลสุดท้ายประธานเองต้องใช้เสียงเข้มนะครับ เพื่อที่จะสั่งให้สองคนนี้นั่งลง
ท่านชาดา ท่านชาดา
ครับ
นั่งลงครับ ท่านณัฐวุฒินั่งลงครับ
ครับตอนนี้ประธานสั่งอีกครั้งหนึ่งนะครับใช้เสียงเข้มขึ้นครับ
นั่งลงนะฮะถ้าไม่นั่งลงผมยืนขึ้นนะครับ
ครับ
นั่งครับ
ครับนี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับเมื่อวานนี้นะครับ
ท่านณัฐวุฒิ
ครับเมื่อวานนี้ครับ ก็เป็นเรื่องที่พูดได้ง่ายว่าในส่วนของทางด้านสภาเองก็วุ่นวายนะฮะและที่สำคัญคือหลังจากนั้นคุณชาดากับพวกเดินจากหน้าสภาไปที่หลังหลังห้องประชุมนะครับจากหน้าห้องประชุมไปหลังห้องประชุมแล้วก็เข้าไปที่ผมกล่าวไปเมื่อสักครู่นี้ครับซึ่งผู้สื่อข่าวรายงานบอกว่ามีการตบกันแต่ว่าทางด้านคุณณัฐวุฒิใช้มือป้องนะครับแล้วก็นำเอามือถือมา ชี้แจงนะครับมา ชี้ให้ดูว่าไม่มีรายชื่อของคุณชาดาในคิวของการอภิปรายครับ แล้วก็ปรากฏว่าพอต่อมานะครับทางด้าน โฆษกของพรรคภูมิใจไทยครับได้ออกมาปฏิเสธเรื่องดังกล่าวครับบอกว่าเหตุการณ์ตบนั้นคือไม่มีการสัมผัสกันไม่มีการตบกันอย่างที่เป็นข่าวนะครับทีนี้เราไปดูคำชี้แจงของทางด้านโฆษกของพรรคภูมิใจไทยนะครับ เป็นรองโฆษกครับของพรรคภูมิใจไทยนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันครับจากทางด้านมติชนครับ รองโฆษกของพรรคภูมิใจไทยนะครับชี้แจงว่าชาดาไม่ได้ตบณัฐวุฒิครับเดินไปยกกลุ่มขอเคลียร์ลำดับอภิปรายชี้เสี่ยหนูรู้แล้ววันงั้นครับนะฮะดูนะฮะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเวลาประมาณสักสามทุ่ม สิบห้า และก็เวลาประมาณสี่ทุ่มห้าสิบครับหลังเกิดเหตุการณ์นายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยยื่นมือไปที่หน้านายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณสสสุพรรณบุรีที่เรากล่าวไปเมื่อครู่นี้ครับ โดยทางด้านนายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อสสสงขลาและก็เป็นรองโฆษกของพรรคภูมิใจไทยนะครับ ซึ่งอยู่ในเหตุการณ์ได้ลงมาพบกับผู้สื่อข่าวที่ห้องผู้สื่อข่าวรัฐสภาพร้อมยืนยันว่าข่าวดังกล่าวไม่เป็นความจริงครับ และผมเองก็ดูคือบังเอิญว่าในคลิปถ่ายทอดสดของสภาไม่มีภาพนั้นครับ และก็ในสื่อเองก็ไม่มีภาพนั้นแต่ว่าจากคำบอกเล่าของสสนะครับในห้องบอกว่ามีการตบกันครับแต่ว่ารองโฆษกของพรรคภูมิใจไทยบอกว่าตนเองอยู่ในเหตุการณ์ดังกล่าวด้วย บอกว่าไม่เป็นความจริงเพราะตนอยู่ในเหตุการณ์ด้วยไม่มีการถึงเนื้อถึงตัวไม่มีการตบหรือว่าไม่มีการกระชากโทรศัพท์ตามที่เป็นข่าวทั้งนี้หลังเกิดเหตุการณ์มีผู้ขอให้นั่งลงเพื่อให้เว้นระยะห่างออกจากกันทำให้มุมคนหนึ่งนั่งคนหนึ่งยืนอาจจะทำให้เกิดความเข้าใจผิดได้ ถ้าเผื่อมีการทำร้ายกันก็ต้องมีเสียงดังแล้วนะครับแล้วก็รองโฆษกก็บอกว่านายณัฐวุฒิก็ได้ให้อภัยแล้วเพราะว่าถ้าเผื่อโดนทำร้ายจริงนายณัฐวุฒิจะต้องพูดถึงเรื่องของจริยธรรมในห้องประชุมแล้วอย่างไรก็ตามเรื่องนี้นายอุทินนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและก็เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขในหัวหน้าในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับและก็นายศักดิ์สยามชิดชอบรัฐมนตรีคมนาคมในฐานะที่เป็นเลขาธิการพรรคก็รับทราบเรื่องดังกล่าวครับโดยได้เรียกตัวนี้เข้าไปรายงานเพราะว่าเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์เมื่อถามว่านายชาดาเดินเข้าไปพูดอะไรกับนายณัฐวุฒิบ้างนายณัชนนท์รองโฆษกพรรคภูมิใจไทยบอกว่านายชาดาเข้าไปสอบถามว่ามีข้อสงสัยหรือติดใจเรื่องอะไรเท่านั้นครับและก็พยายามเคลียร์ว่าไม่ได้เป็นคนเลื่อนลำดับและก็ไม่ได้เป็นการเปลี่ยนคิวอภิปรายด้วยไม่ได้โวยวายอะไรและก็คุยกันจบภายในห้องประชุมเท่านั้นไม่ได้ออกไปตามไปคุยข้างนอก และก็พอแยกกันก็ไม่มีอะไรครับ ผู้สื่อข่าวก็ถามย้ำว่าทำไมต้องเดินไปเป็นกลุ่มด้วย รองโฆษกบอกว่าเราก็เดินกันอย่างนี้มาโดยตลอดนะครับไม่ได้เพิ่งมาเดินวันนี้วันเดียวนะฮะนี่เป็นคำชี้แจงครับจากทางด้านรองโฆษก ทีนี้ล่าสุดทีนี้ครับก็ปรากฏว่า ทางด้านเสี่ยหนูครับทางด้านเสี่ยหนูกับลูกท็อปทีนี้ครับ ก็คือลูกท็อปนี่คือหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาเสี่ยหนูก็คือหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยครับตามรูปนี้ครับ สวมกอดครับน่านี่ฮะสยบรอยร้าวครับทางด้านสองหัวหน้าพรรคก็สวมกอดกันครับเวลาประมาณตีหนึ่งสี่สิบนาทีครับที่รัฐสภานายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกและก็รัฐมนตรีสาธารณสุขครับในที่ในฐานะเป็นหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยนะครับได้ให้สัมภาษณ์กรณีที่นายชาดาไทยเศรษฐ์สสอุทัยธานีตบหน้านายนายณัฐวุฒิประเสริฐสุวรรณสสสุพรรณบุรีพรรคชาติไทยพัฒนาครับระหว่างการอภิปราย ทางด้านคุณอนุทิน บอกว่า เป็นการผิดผิดคิวอภิปรายบอกว่าไม่มีอะไรครับเมื่อถามต่อว่าได้มีการเคลียร์ใจแล้วหรือยังนะครับคุณอนุทินตอบว่าไม่มีอะไรนะฮะไม่มีอะไรนะฮะยืนยันอย่างนั้นครับด้านนายวราวุฒิศิลปะอาชานะครับรัฐมนตรีกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมการนโยบายและยุทธศาสตร์พรรคชาติไทยพัฒนาก็กล่าวว่าตนเองไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เพราะว่านั่งอยู่บนอยู่บนบัลลังก์ครับแต่ไม่มีอะไร เวลาผิดคิวกันนิดหน่อยเท่านั้นเองครับนะฮะ เมื่อถามว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น เมื่อมีการปะทะกันถึงเนื้อถึงตัวคุณวราวุฒิก็ย้ำว่าไม่มี บางคนรายงานข่าวเหมือนกับมีเหมือนอยู่ในเหตุการณ์ตนเองอยู่บนอยู่บนบัลลังก์ยังมองไม่เห็นเลยครับแต่ว่าไม่มีอะไรหรอกคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับคนกันเองทั้งนี้ก็แยกย้ายกันไม่มีอะไรเป็นเรื่องผิดปกติครับนะฮะ เมื่อถามว่าจะเป็นรอยร้าวระหว่างพรรคร่วมหรือไม่คุณวราวุฒิก็บอกว่าไม่มีและก็ระหว่างการเดินทางออกมาจากที่ประชุมรัฐสภานะครับนายอนุทินเองก็ได้กอดได้โผกอดนายวราวุธเพื่อแสดงให้เห็นว่าไม่มีรอยร้าวระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกันเองครับ ครับ นี่คือ บรรยากาศนะครับของการประชุมเมื่อวานนี้กลายเป็นข่าวใหญ่นะครับแต่ว่าขณะเดียวกันนะครับในแง่ของงบประมาณก็มีผ่านผ่านวาระแรกนะครับผ่านการรับร่างเป็นที่เรียบร้อยนะครับด้วยคะแนนเสียงที่สองร้อยกว่ากับร้อยกว่าครับ นะฮะแต่ว่าปรากฏว่าข่าวข่าวนั้นครับ <laughs> ปรากฏว่าไม่ได้ถูกนำเสนอนะครับ ไม่ได้ถูกนำเสนอเหมือนกับข่าวที่เรียกว่ามีการขัดแย้งกันครับนะฮะ อ่ะนี่ก็เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับและก็ขอเรียนนิดนึงว่าบางคนอาจจะไม่รู้จักคุณชาดาไทยเศรษฐ์นะครับ แต่ว่าผมเป็นคนที่ติดตามข้อมูลของคุณชาดาไทยเศรษฐ์นี้มาอย่างต่อเนื่อง ก็เลยรับรู้นะครับและขณะเดียวกันท่านเองก็มีน้องสาวคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์ก็เป็นรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก่อนหน้านี้ก็มีข้อขัดแย้งกับคุณวราวุธอยู่เช่นเดียวกันนะครับหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาแต่ก็ลงเอยด้วยดีโดยทางด้านเสี่ยหนูเป็นคนที่ประสานให้ครับมาครั้งนี้ก็คุณชาดาไทยเศรษฐ์อีกครั้งหนึ่ง คุณชาดาไทยเศรษฐ์นี้ จะว่าไปแล้วก็เป็นสส คนสำคัญของพรรคภูมิใจไทยในเขตของจังหวัดอุทัยธานีนะครับและถ้าเผื่อ และถ้าเผื่อใครที่รู้จักรู้จักประวัติท่านมาก่อนนี่เราก็จะคุ้นเคยกับท่านเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะยิ่งสมัยยิ่งคสชนะครับท่านเองก็มีข่าวคราวที่โอ้เหมือนในหนังเลยครับผมนะฮะเหมือนในหนังเลยบังเอิญว่าผมติดตามท่านนี้มาโดยตลอดก็เลยเข้าใจเข้าใจคุณชาดาไทยเศรษฐ์ว่ามีพฤติกรรมนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ ถ้าเผื่อภาษาบ้านเราคือเป็นเรื่องของลูกผู้ชายนะครับต้องเคลียร์กันครับประมาณนี้ครับ <laughs> ไปถึงทางด้านผู้ที่อุปถัมภ์รายการทีนี้ครับถ้าเผื่อใครที่ ทำงานมาจนเกษียณอายุราชการแล้วก็อยากจะกลับมาอยู่ที่ตัวเมืองอุบลเรานะครับอย่าลืมครับเลือกซื้อบ้านที่เหมาะสมดูแลได้ง่ายนะครับทำเลก็ดีด้วยครับเลือกที่นี่ครับ ทางด้าน เจริญทรัพย์โมเดิร์นโครงการสองครับอยู่ที่ซอยรุ่งโรจน์นะครับทางเข้าตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดศรีสะเกษ เป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวสามห้องนอนสองห้องน้ำหนึ่งห้องครัวหนึ่งห้องรับแขกหนึ่งห้องรับประทานอาหารด้านหลังมีห้องซักล้างด้านหน้ามีลานจอดรถถึงสองคันด้วยกันครับเป็นบ้านคุณภาพตอกเสาเข็มทุกหลังครับแล้วก็วงกบประตูใช้ไม้แคนซื้อวันนี้จองวันนี้แถมฟรีแปดรายการนะครับนะฮะไม่ว่าจะเป็นมุ้งลวดเหล็กดัดพัดลมดูอากาศห้องน้ำชุดซิงค์ครัว ปั๊มน้ำอัตโนมัติถังเก็บน้ำแกรนิตติดตั้งเครื่องทำน้ำอุ่นประปาไฟฟ้าพร้อมสรรพและก็ภายในโครงการมาพร้อมทั้งสนามเด็กเล่นสปอร์ตคลับและก็สวนสุขภาพครับถ้าเผื่อใครสนใจสามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ซอยรุ่งโรจน์ห่างจากปากซอยนี้ถ้าเผื่อขับรถเข้าไปนะครับราวๆ สองถึงสาม นาทีครับ ตรงข้ามกับ ทางเข้าในตรงข้ามกับวัดดำพระทางไปจังหวัดอำนาจเจริญ หลังจากที่มีบ้านแล้วอยากจะมีรถทีนี้ครับก็ไปที่นี่ครับอิซูซุตามปากภาคอีสานวารินชำราบเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกครับเขาเองก็เป็นตัวแทนจำหน่ายทางด้าน Isuzu D-Max เครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ และก็ สามจุดศูนย์ ดี ดี ไอ Blue Power แรงจัดและก็ประหยัดน้ำมัน สามจุดศูนย์ ให้แรงม้าสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรครับในขณะที่ทางด้านเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ให้แรงม้า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าตัวแรงบิด สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรมีทั้งเกียร์ธรรมดา หก สปีด และก็เกียร์ออโต้ หก สปีดให้คุณเลือกครับทั้งกระบะตอนเดียวกระบะแคปกระบะแคป อ่าแล้วก็กระบะสิบประตูกระบะสิบประตูยกสูงรุ่น Highlander หรือว่าจะเป็นออฟโรดอย่างเช่น V-Cross และก็รถอเนกประสงค์ Mu X ครับท่านสามารถเลือกซื้อเลือกขับเลือกทดสอบได้ทั้งสาขาวารินเดชอุดมน้ำเย็นและก็บุญทริกและก็เมื่อปี หกสี่ ที่ผ่านมานะครับเขามีการปรับอีกครั้งหนึ่งเขาเรียกว่าเป็น minor change ครับก็คือเพิ่มสีเทากระจังหน้าก็ปรับใหม่และก็ล้อแม็กลายใหม่ด้วยเข้าไปเลือกซื้อเลือกขับได้เลยครับ หลังจากที่มีรถแล้วนะครับเขาก็ให้ล้อแม็กมาให้ยางรถยนต์มาแต่หลายคนก็ยังไม่เจ็บใจครับยังไม่เจ็บใจอยากจะเปลี่ยนยางรถยนต์อยากจะเปลี่ยนล้อแม็กครับไปที่นี่ครับถาวรยางยนต์นะฮะทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับ โดยเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายยางรถยนต์ทุกยี่ห้อทั้งที่ผลิตในประเทศและก็ต่างประเทศออนรถออฟรถยางรถเก๋งรถกระบะรถตู้รถ เอส ยู วี ครับและก็รวมไปถึงในส่วนของทางด้านล้อแม็กล้อกระทะล้ออัลลอยหลากหลายรุ่นหลากหลายราคาหลากหลายยี่ห้อทั้งรมดำและก็ไม่รมดำสามารถที่จะไปเลือกซื้อได้เลยนะฮะและก็รวมทั้งการให้บริการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องตรวจเช็คช่วงล่างเปลี่ยนแบตเตอรี่เปลี่ยนผ้าเบรกเจียจันเบรกตั้งศูนย์ถ่วงล้อด้วยระบบคอมพิวเตอร์ที่ทันสมัยรวดเร็วและก็แม่นยำตรงไปถาวรยางยนต์นะครับทั้งสามสาขาดูแลมากกว่าและก็สบายใจกว่าครับนะฮะผมเองก็เป็นลูกค้าของถาวรยางยนต์มาตั้งแต่เริ่มซื้อรถคันแรกจนถึงปัจจุบันนี้ นะฮะมั่นใจนะฮะในคุณภาพและก็ราคาครับ